พูด กับทางกลุ่มเครือข่ายของท่านที่กรุงเทพ
ก็ขอให้ถูกหวยทุกงวดนะครับ เราสักเลขหนึ่งดีไหมหลวงพ่อ ห้าศูนย์ หลวงพ่อให้
เดิมผมมาพัฒนาสามอย่างนี้เราก็จะกลับไปพัฒนา ที่วัด
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ติดผ้าป่าแล้วก็รับในส่วนของผ้าขาพระฝนถวายได้เช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นที่ เรียกว่าที่ที่ เดียวนะครับ
และความสุข แก่ท่านทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลาย สะปริวารานิ
ถ้าสมมุติว่าห้องน้ำกับศาลาธรรมสังเวช อยู่ในวงเงินสมมติห้องน้ำเนี่ยเขาตั้งไว้หกหมื่นห้าเราให้แสนหนึ่ง ศาลาธรรมสังเวชเดิมทีให้ประมาณสี่แสนห้าให้ไปห้าแสน อย่างเงี้ยไปหกแสน
สี่แสนที่โยมสี่แสนที่โยมชุบก็แบบมาให้
เออเท่าไหร่
มันมันสี่แสนห้ายังไม่จบ
สี่แสนห้า
แต่เขาไม่รวมปูกระเบื้องถ้าทาสีเดินไฟ
เอออีกเท่าไหร่
ก็ก็ก็นี่เนี่ยที่ที่ยอดที่ยอดมันก็เตื้อ
นี่มันเป็นที่ดอน
อืม
ปรากฏถ้าทำตรงนี้ปั๊บใช่ไหมฮะ
อืม
ยกไปที่รูป
ปั๊บมาน้ำลงมาแน่นอนลงมาที่มาที่มาที่ศาลาแน่นอน
อืม
ยกพื้นสูงไงมันต้องยกพื้นสูงเท่ากับไอ้ตัวเนี้ย ไม่งั้นน้ำลงแน่นอน นะได้
ก็กำนันน้องมาเคลียร์ให้นิดหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
หลังจากที่ มีเวลามาคอมแพค
ไม่มันมัน
มาจอดรถ
ก็คือตอนนี้มันก็ต้องให้นั้นก่อน
เสร็จแล้วก็ยกศพขึ้นเมรุเลย
ถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนหลังคาใหม่สมมติเปลี่ยนหลังคาใหม่ใช้เมทัลชีทลง
ใช่ ใช่ฮะ
ใช่ไหม ได้ได้ได้ตามตามตามไปดูเราไปได้นั่งคุยที่หลังนั่งเก้าอี้
อย่างนั้นได้ครับ
แล้วก็จัดเก้าอี้มาอีกสักสองร้อยตัว ขึ้นราคา ตอนนี้มันมีจุดเปลี่ยนแปลงขึ้น
เนี่ยผมก็งงนะผมดู
ที่ที่โยมถามถามว่าถึงทำยังไม่เสร็จ ช่างก็ช่างมาเก่งเก่งทำให้มาทำ
ก็ยังพอมีเวลาอยู่แต่เรามีเวลา เพราะมันเริ่มเริ่ม
ให้เวลาสัปดาห์หน้าสรุป สาม สี่ห้าเลิกทำมีคนอยู่ข้างหลังนะหน้าเมนนี้นะ เขามีแต่มีเงินคนอยากมาเอาเงิน แฟชั่นนะองค์ไหนดังในอัญเชิญมาหมดนะ เหลือแต่อัญเชิญพระบิดามานี่แหละครับ ได้
ก็กำนันน้องมาเคลียร์ให้นิดหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่ มีเวลามาคอมแพค
ไม่มันมัน
มาจอดรถ
ก็คือตอนนี้มันก็ต้องให้นั้นก่อน
ตั้งเมนใหม่นั่นแหละ
ครับสร้างเมนใหม่
ศาลาที่เดิม
อันอันอันนี้อันนี้นะที่ฝั่งหลังคาตรงนี้ที่ยกสูงขึ้นไปต้องต้องรื้อทิ้งครับ
อ่ายกสูงเนี่ยไม่เอา
ต้องรื้อทิ้งเลย
เอาเฉพาะช่วงที่ที่คุมเนี่ยตรง
ไม่เอาใช่ เพราะนั้น
อ่ะ
นี้ต้องออกไปครับ
คำนวณก็คำนวณแค่นี้
อืมถูก
นึกออกไหม
ตรงเมนไม่ต้อง
ไอ้ที่หลังคาเมน
ไม่ต้องคำนวณ
ยกสูงเนี่ย
ต้องออก
จะรื้อทิ้ง
อืม
ช่างคำนวณเฉพาะเสาแค่เสาเนี้ยน่ะ
ไม่ควรเราเข้านะไปเคลียร์ข้างหลังนั้นนิดแล้วกัน
ครับ
ที่จะต้องขยายอ่ะที่หลวงพ่อจะขยายอ่ะเอาลูกลังมาถมเลยคิดตังค์เพิ่ม
ครับ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้าน
จะกราบบังคมทูลเชิญ
ไม่รู้
แต่มีปัญหา
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยให้โยมนพดลกะเองแต่ข้างหลังอ่ะฉันกะวันที่หกไปแล้ว
อ๋อคือวันที่หกนี่ยก
นายจากที่นายไปหูช้างเลยใช่ไหม สาม สามขึ้นสี่